Audio Interface Mixer USB เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ไหมเรามาไขข้อสงสัยกันนะครับ การเชื่อมต่อโทรศัพท์แค่เชื่อมสายจากอุปกรณ์พวกนี้เป็น USB เข้าโทรศัพท์ซึ่งเราอาจจะต้องมีตัวแปลงอย่างเช่น iPhone เนี่ยเขาเป็นพอร์ตแบบ Lightning เราก็ต้องมีพอร์ตแบบนี้ USB หรือแบบนี้โดยที่แบบนี้คือมีที่ชาร์จเพิ่มนะครับอีกรูหนึ่งในส่วนของ โอ ที จี ก็คือเป็นอะแดปเตอร์แปลงหรือเป็นสายแปลงเข้ากับอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่น Type C หรือว่าเป็น Micro USB ซึ่ง สองสิ่งเนี้นะครับต่างกันที่ว่าตัวหนึ่งไม่ต้องมีไฟเลี้ยงตัวหนึ่งเนี่ยเราสามารถเสียบที่ชาร์จ เพื่อเอาไฟเลี้ยงไปช่วยของอุปกรณ์เราได้ ซึ่งความต้องการของ Audio Interface บางตัวเขาต้องการไฟเลี้ยงเพิ่มก็คือต่ออะแดปเตอร์มาเสียบช่วยจ่ายไฟ เพราะว่าใช้ไฟเลี้ยงจากโทรศัพท์เราไม่พอ อย่าง Audient EVO เนี่ย ตัวนี้มีพอร์ต Type C พอร์ตเดียวนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Android ได้เลย แต่อย่าง iPhone เนี่ยเขาเลี้ยงไฟไม่พอเราต้องใช้แบบนี้นะ เป็น USB Type A นะครับสำหรับเสียบ USB ต่อเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Lightning สำหรับเสียบสายชาร์จเข้ากับ power bank หรือที่ชาร์จก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ กับอีกตัวหนึ่ง Yamaha AG ตัวนี้เขามีพอร์ตสองพอร์ตแยกกันเลยก็คือไมโครตัวนี้ครับสามารถเสียบกับ power bank ได้เลย หรือว่ากับอะแดปเตอร์ชาร์จต่างๆ ซึ่ง USB ตัว Type B ตัวนี้ครับก็เสียบกับมือถือของเราได้เหมือนกัน ซึ่งก็จะผ่านอะแดปเตอร์แปลง ซึ่งเราสามารถใช้ Yamaha AG ศูนย์ สาม กับอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับที่ไม่ต้องมีไฟเลี้ยงเพิ่มที่ตัวอะแดปเตอร์แปลงนี้ได้ เพราะว่าใช้ไฟเลี้ยงจากตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ก็คล้ายๆกันก็คือเขามีอะแดปเตอร์แยกต่างหาก USB พอร์ตนี้ก็สามารถเสียบเข้ากับ iPhone ได้เลยโดยผ่านอะแดปเตอร์ตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตการเชื่อมต่อ iPhone กับ EVO สี่ กับ Yamaha AG ศูนย์ สาม นะครับ แล้วก็เสียบ Type C ไปเลย แล้วก็เสียบเข้ากับ USB Type A ตรงนี้ ส่วนตรงนี้คือเป็นแหล่งจ่ายไฟ แล้วก็เสียบกับ power bank ได้เลย เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราก็จะเห็นไฟขึ้นนะครับ แสดงสถานะของความแรงสัญญาณ ซึ่งตัวนี้ก็คือผมเปิดเพลงผ่านโทรศัพท์เข้ามาที่นี่นะครับ ซึ่งเมื่อเราเชื่อมต่อสายเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปสวิตช์เลือกที่ตัวเครื่อง interface หรือว่าเลือกที่โทรศัพท์นะครับ ต่อไปมาเชื่อมต่อกับ Yamaha AG ศูนย์ สาม Yamaha AG ศูนย์ สาม ผมจะเก็บอันนี้ไว้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ไฟจ่ายแยกตรงนี้ ผมมาใช้ตัวนี้คือพอร์ตพอร์ตเดียว ซึ่งแหล่งจ่ายไฟภายนอกเนี่ยเราใช้ power bank ปกติเสียบเข้า micro USB ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็ใช้สาย USB ปกติที่เราใช้เชื่อมต่อมาเชื่อมต่อเข้ากับตัวอะแดปเตอร์แปลง Lightning ตัวนี้ เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็จะมี วี ยู ขึ้นที่ผมเปิดเพลงสัญญาณมาที่มิกเซอร์ตัวนี้ เมื่อเราเชื่อมสายเสร็จโทรศัพท์ของเราจะสวิตช์ให้อัตโนมัติ แต่อย่าง Android เนี่ยเขาอาจจะมีการเปิดระบบ โอ ที จี ที่ในตัวเครื่องโทรศัพท์การตั้งค่า เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยเขา fix มาว่าต้องมีการเปิดระบบ โอ ที จี ก่อน เมื่อเราเปิดแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยในการอัดเสียงหรือว่าไลฟ์ Facebook ไลฟ์ YouTube หรือไลฟ์ใน ไอ จี นะครับ เราให้แนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์แปลงที่มีมาตรฐาน หรือว่าเป็นผู้ผลิตของโทรศัพท์เครื่องนั้นนะครับ เพราะว่าจะไม่มีปัญหาในการเชื่อมต่อหรือการใช้งานนะครับ มีของถูกๆมากมายในตลาดนะครับที่จำหน่ายกันและอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเชื่อมต่อ หรือระยะอายุการใช้งานนะครับสำหรับใครนะครับมีข้อสงสัยคำถามหรือปัญหาอะไรส่งมาให้เรา และเราจะแก้ปัญหาให้คุณเอง
อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าได้ที่ YouTube Channel AT อย่าดูเพลินกด Subscribe กันด้วยจ้า อีกหนึ่งช่องทางรับข้อมูลข่าวสารวงการเสียงได้ที่เว็บไซต์ AT และสมัครสมาชิกวันนี้รับส่วนลดสินค้าทันที